อัปเดต โคกหนองนา3 เดือน 3 เดือนเราปลูก อะไรไปบ้างแล้วก็เป็นไงบ้างมาดู แนวนี้เป็นแนวคันล้อมอันเนี้ย แนวคันนาเนี่ยจะปลูก แรงมาก ว่า ไม่มีฝนมา เป็นอาทิตย์ละ กล้วย นี่รอดแน่นอนแหละ อันนี้ก็จะเป็นไผ่ ก็ยังอยู่สภาพแบบ ก็รอดแต่ว่า จะไม่แตกเพราะว่า น้ำยังได้น้ำไม่เต็มที่อันนี้ก็กล้วย ส่วนอันเนี้ย อันนี้เป็นหลุมขนมครก2หลุมหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งตรงนู้นอีกหลุมหนึ่งแล้วก็ แนวคลองไส้ไก่ ที่เรา วางแผนไว้แล้วก็คาดว่าน้ำเนี่ย มันจะต้องมาจากบ่อใหญ่แล้วก็วิ่งมาหานี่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 แล้วก็มาเลี้ยง ทั่วทั้งแปลงแต่ ยังไม่เป็นไปตามแผนเพราะว่าน้ำ ไม่มี ฝนไม่ตก อันนี้แหละปัญหา มาดูอันนี้ก็ไผ่ กับกล้วยฝั่งด้านนี้เนี่ย รอดแล้วแหละ ก็เหลือแต่ว่ารอน้ำฝน เพิ่มเติมเข้ามา ไผ่ที่ปลูกไว้ประมาณ25ต้นกล้วยฝั่งนี้ประมาณ50ต้นก็ ถือว่าอยู่ดีหมดนะ แล้วก็ลงนู้น อันนี้เป็นมะพร้าวที่เราเพิ่งปลูกไปเมื่อคราวที่แล้ว มะพร้าวจะปลูกแนว มะพร้าวนี่ปลูกคือ แนวของไส้ไก่ไปเลยประมาณ เอามาลง33ต้น มะพร้าว ยังอยู่สภาพดีอยู่นะครับมะพร้าว นี่กล้วย ไผ่ 3 เดือนน้ำยังมาไม่ถึงทองไส้ไก่ ฝนทิ้งช่วง ก็ อันนี้อย่างที่บอกว่า เรายังไม่ต้อง ลงทุนไม่ต้องอะไรมากให้ศึกษาสภาพพื้นที่สภาพภูมิอากาศ ของพื้นที่เราก่อน อันนี้เราเจอแล้วแหละว่า ช่วงแล้งเนี่ย อันนี้ขนาดช่วงหน้าฝน น้ำมันยังแล้ง แล้วเดี๋ยวปัญหาคือช่วงหน้าแล้งเนี่ย มันจะหนักกว่านี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ถัดไปต้องดูเรื่อง น้ำบาดาล บาดาลมีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องดูเรื่องของ การลงทุนเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เพื่อดึง น้ำบาดาลขึ้นมา กล้วยกับไผ่ นี่ไผ่ก็จะเป็นไผ่เลี้ยงหวาน กับไผ่ซางหมด น้ำในคลอง ยังไม่มี แห้งเลยแห้งเลย สุพรรณตอนนี้แล้ง ทั้งที่เป็นหน้าฝน แต่สิ่งที่ยัง ทำให้มันอยู่รอดเพราะว่าเรามีบ่อใหญ่อยู่ บ่อใหญ่เนี่ย น้ำเราเต็มตลอด เพราะว่า มันมีน้ำผุด อันนี้ถ้าลำพังน้ำฝนกับลำพังน้ำฝนอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ขนาดนี้ อันนี้มันเป็นน้ำที่ผุดออกมาด้วย เติมเรื่อยๆ ก็จะอยู่ระดับนี้ตลอด แต่ถ้ามีฝนน่ะถ้ามีฝนเพิ่มเข้ามา ก็จะสูงขึ้นกว่านี้แต่อันนี้ฝนไม่มีเป็นน้ำผุดอย่างเดียว นี่มะพร้าวที่ลงไปเมื่อราวที่แล้ว ยังเขียวดีอยู่ เขียวดีอยู่ มะยงชิด ขอบบ่อมีมะยงชิดมะพร้าว บนคันนามีกล้วย แล้วก็ไผ่ เต็มแนวเลยแล้วก็ พี่เขาเอาพริกมาโรยไว้ตรงช่องว่างระหว่าง กล้วยกับไผ่ อันนี้เราตรงที่ว่างๆนี่ก็ ระหว่างรอต้นไม้ใหญ่โตก็ปลูก พี่เขาปลูกข้าวโพดแล้วก็ พวก ฟักอะไรไปเลย มาดูฝั่งนี้เลย คันขอบด้านหลังนี้จะมีพวกมะม่วงฝรั่งอยู่ อันนี้ก็ไผ่อีกต้นหนึ่งเป็นไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้ง นี่แหละบาดาลอันนี้แหละที่เราจะ อันนี้เป็นบ่อบาดาล บ่อบาดาล เดี๋ยว ต้องเอาโซลาร์เซลล์มาติด เพื่อ submerse ดึงน้ำขึ้นจากบ่อ เอาไปเติมในสระ โอเคฝั่งนี้ ติดเพื่อนบ้านเนี่ยเราปลูก กล้วย ไว้ อันนี้ก็แซมด้วยฝรั่ง กล้วยแล้วก็ฝรั่ง มีฝรั่งกิมจู แล้วก็ฝรั่งหงเป่าสือ ฝรั่งกล้วย นี่น้ำ ก็มีตลอดน้ำมีตลอดน้ำใสมากเลย กล้วยก็โตแล้วนะฝั่งนี้ มันจะมีมะลิอ่อง กล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง ถัดไปก็จะเป็น กล้วยหอม กำแพงเพชร กล้วยหอม เฮ้ยไม่ใช่กล้วยไข่กำแพงเพชร กล้วยไข่กำแพงเพชร ถัดจากกล้วยไข่ ก็จะเป็นกล้วยหอม สภาพมันก็ มันไปได้แหละแต่ว่าถ้าได้น้ำอีกหน่อยก็จะดีกว่านี้ ตอนนี้ฝนมันไม่ตก มันมีกล้วยที่ปลูกไปแล้วมันไม่ขึ้นก็มีเดี๋ยวค่อยซ่อม ใบมันจะโดนแดดเผาหนักเลยเนี่ย แต่ไม่ต้องห่วงกล้วยมัน ทน นี่บนโคกนี่ขอบปลูกพวก สะเดาไว้ แล้วก็กล้วย ถนนเมนนี่เดี๋ยวจะเป็น มะม่วงเป็นหลัก ถนนเมนจะเป็นมะม่วงเป็นหลักอันนี้ มะม่วงอ่ะเอามาจาก8 ริ้วลงไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นมะม่วงเบา มะม่วงเบา นี่ก็จะเป็น น้ำดอกไม้สีทอง น้ำดอกไม้สีทอง เขียวเสวยก็มีแรดก็มี แล้วก็ อันนี้น้ำดอกไม้นี่กำลังออกดอก บ่อจานดาวเทียมเรายังไม่มีน้ำ อันนี้เป็นบ่อรูปวงกลม กว้างประมาณ15 เมตร ตอนนี้น้ำไม่มี เดี๋ยวต่อไปตรงนี้จะทำเป็น อุโมงค์ต้นมะม่วง ก็ซ้ายขวาจะเป็นมะม่วง เป็นหลัก โอเค ก็ผ่านไป3 เดือน 3 เดือน ก็เดี๋ยวตอนนี้เรื่องการปลูก หยุดไว้ก่อน ปลูกเท่านี้แล้วก็เอา ที่ปลูกไปเดิมเนี่ย ให้มันอยู่ได้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปโฟกัสที่ น้ำ ดึงน้ำมาเติม บ่อ ก็เดี๋ยวดึงน้ำโดยใช้ โซลาร์เซลล์ดึงจาก บาดาลเอามาเติมลงบ่อ นี่แหละ ถ้าเติมลงบ่อแล้วน้ำสามารถ มาถึง ด้านหน้านี้ได้เนี่ย ต้นไม้โซนฝั่งเนี้ยเราก็จะปลูกได้หมด ตอนนี้ปลูกไม่ได้ ปลูกไปเดี๋ยวตาย โอเค ก็ที่ปลูกไปตอนนี้ยังรอดอยู่ ที่ปลูกไปทั้งหมดตอนนี้ก็ยังรอดอยู่ ยังไม่มีอะไรอันไหนตาย โอเค เดี๋ยวสิ้นเดือนมาใหม่ จะมาพร้อม โซลาร์เซลล์เนาะครับ โอเค